เติมแบบนี้เลยซ้ายขวาเลยนะอาร์คไปดู หน้ากากปิดเคาะ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้ายขวาให้มันหลอมละลายนะครับหลอมละลายแล้วก็ค่อยเติมไป หลอมละลายแล้วเติมไป แบบนี้ซ้าย ขวา ดูน้ำบ่อหลอมละลายตึ๊บเต็ม แบบนี้แล้วก็ยก มันก็เต็ม ถามว่า เต็มไม่เต็ม บ่อหลอมละลายเต็มไม่เต็มดูตรงไหนก็คือ เราต้องมาทำการเคาะดูครับแบบนี้ดู ถ้าเป็นแบบนี้ อาจารย์ เมื่อกี้ผมเห็นเต็มแล้วอะทำไมมันรั่ว เพราะอะไรการพิสูจน์ว่าเต็มไม่เต็มก็คือเราต้องเคาะดูว่าโลหะเหล็กตรงนั้นมันหลอมเต็มหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาครับเราก็เหมือนเดิม เราก็มาเติมให้เต็มก่อนที่ที่มัน ไม่สมบูรณ์อ้าวอาร์คไป อาร์คไปครับ ซ้าย ขวา เต็มนี่มันจะหลอมละลาย เต็มพอดีก็คือค่อยๆเย็นลงเย็นลงแล้วก็บุ๊บดำเลย อันนี้เวลาเคาะนะครับ มันก็จะเต็มแบบนี้ มันจะเห็นเนื้อที่เราอาร์คตรงนี้เลยเต็มเลย โอเคไหมครับ ดังนั้นเราจบฝั่งนี้เรียบร้อยแล้ว เราจะไม่เชื่อมฝั่งนี้ไม่ได้ นะครับก็คือเราต้องพลิกฝั่งตรงข้าม เข้าใจไหมพลิกฝั่งตรงข้ามตรงนี้มา แล้วก็ทำการเชื่อมยาวตลอดทั้งแนว ตรงนี้ โอเคไหมครับดังนั้นเดี๋ยวครูจะเชื่อมให้ดู แบบยาวๆเลยหมายความว่า แสงหน้ากากเนี่ยนะครับหน้ากากเนี่ยก็คืออยู่กับที่เลยครูจะดูแสงผ่านเลนส์ของครู ค่อยๆเติมเป็นจังหวะจังหวะจังหวะไป โอเคไหมครับดูนะครับจัดท่าทางให้ได้นะครับตรงนี้นะเรียบร้อยแล้ว หน้ากากปิด นะดูนะครับผ่านเลนส์นะครับ อักไป อักไป เติม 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 หน้ากากปิดผ่านเลนนะครับมันจะค่อยๆเย็นอย่างเงี้ย เติม เติม เติมไป เติมไป ดูการหลอมนะครับเติม เป็นจังหวะแบบนี้ ค่อยๆเติมที่เดิมนะครับเลื่อนทีละมิลทีละนิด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  จนจบก็เติม แบบนี้แล้วก็ยกขึ้นมาแบบนี้ มันก็เป็นแนวยาวตลอด